ฉีดพ่นเพียงครั้งเดียวนะครับ เพลี้ยจะฝ่อในทันที และสีของเพลี้ยจะเปลี่ยนไปเลยครับ ลองซูมเข้ามาดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผิวของเพลี้ยจากสีขาวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดง เพราะว่า
วิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง ให้ห่างไกลจากต้นพืชของเราครับ เพราะว่าเพลี้ยพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะทำให้ผลของพืชของเราเสียหาย และเมื่อเพลี้ยทุกชนิดนะครับเกาะกินต้นพืชนานๆ อาจจะทำให้ต้นพืชเราเฉาตายได้ ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับ ในการกำจัดเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง ให้ห่างไกลจากต้นพืชเราอย่างไว และใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ ฉีดพ่นเพียงครั้งเดียว เพลี้ยทุกชนิดตายในทันทีเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มากำจัดเพลี้ยทุกชนิดที่ต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง หายเกลี้ยงจากต้นพืชของเราเลยครับ และสูตรนี้แรงมาก ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับพืชใบอ่อน และต้นพืชที่เป็นไม้ดอกนะครับ และส่วนผสมด้านล่างนี้เลยครับ ส่วนผสมตัวที่หนึ่งนะครับ คือน้ำยาล้างจานครับ จะไปช่วยจับตัวเพลี้ยได้ดีมาก และเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ของน้ำยาที่เราจะทำในการกำจัดเพลี้ยนะครับ และตัวที่สองนะครับ นี่ก็แรงมากเลยครับ ในการกำจัดเพลี้ยได้ผลดีมาก คือน้ำส้มสายชูนะครับ ผมก็ไม่แนะนำในการใช้กับพืชใบอ่อน และในการใช้กับดอกไม้นะครับ และตัวที่สามนะครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ก็แรงมากครับเหล้าขาวสุราไทย หรือจะเป็น สามสิบห้า ดีกรี สี่สิบ ดีกรี ใช้ในการกำจัดเพลี้ยได้ทุกชนิดเลยครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ในการใช้กับพืชใบอ่อน และต้นพืชที่มีไม้ดอกนะครับ และตัวสุดท้ายตัวนี้ก็แรงมากเลยครับ ภายในบ้านและภายในครัวเรือนของเรานะครับ มีใช้กันอยู่เป็นประจำเลยครับ คือพริกป่นนั่นเองครับ พริกป่นจะมีความเผ็ดร้อนมาก และมีกลิ่นที่ฉุนมาก มดแมลงศัตรูพืชไม่ชอบ และจะไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเราเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ สูตรที่แรงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง หายเกลี้ยง ภายในครั้งเดียว เมื่อโดนน้ำยาสูตรนี้เข้าไปเลยครับ ส่วนผสมอย่างที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่านะครับจำนวนหนึ่งลิตร และส่วนผสมตัวที่สองนะครับ เราจะมาใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ แรงมากเลยครับจะต้องใช้กับต้นพืชด้วยความระมัดระวังนะครับไม่งั้นใบของต้นพืชดอกของต้นพืชอาจเสียหายได้ครับและส่วนผสมตัวที่สามนะครับ เราจะมาใช้เป็นเหล้าขาวครับสามสิบห้าดีกรีสี่สิบดีกรีใช้ได้หมดเลยครับ ใช้เหล้าขาวนะครับ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะเท่ากันเลยครับ และส่วนผสมตัวต่อไปนะครับคือสารจับใบนะครับเราจะมาใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะเลยครับ และส่วนผสมตัวสุดท้ายนะครับเราจะมาใช้เป็นพริกป่นนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ และก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับเราจะเทใส่ถังฉีดพ่นแต่เราจะต้องนำมากรองก่อนนะครับ เมื่อเพลี้ยทุกชนิดทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างเราใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นดูเลยครับฉีดพ่นเพียงครั้งเดียวนะครับ เพลี้ยจะฝ่อในทันที และผิวของเพลี้ยจะเปลี่ยนไปเลยครับลองซูมเข้าไปดูได้เลยครับ เห็นไหมครับผิวของเพลี้ยจากสีขาวๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะว่าเพลี้ยจะฝ่อและตายในทันทีเลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการแก้ปัญหาเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งเข้าทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างโดยการใช้น้ำยาสูตรนี้กำจัดกันนะครับ มดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชและเมื่อเพลี้ยมาเกาะกินต้นพืชนะครับหรือผลของพืชมดพวกนี้นะครับจะมาดูดน้ำเลี้ยงหรือว่าน้ำหวานที่เพลี้ยนะครับทำให้ต้นพืชเราเสียหายเป็นวงกว้างเราลองใช้น้ำยาสูตรนี้กำจัดกันเลยครับกำจัดได้ทั้งมดและเพลี้ยมดจะตายในทันทีและเพลี้ยจะฝ่อในทันทีและตายในที่สุดเลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเพลี้ยหรือว่ามดนะครับจะตายจริงหรือเปล่านะครับลองซูมเข้าไปดูได้เลยครับ เห็นไหมครับตายฟอในทันทีเลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องดีไทยพี Channel ได้นะครับในการกำจัดเพลี้ยด้วยน้ำยาสูตรซึ่งเราทำขึ้นใช้เองนะครับแต่ผมจะไม่แนะนำนะครับในการใช้กับพืชใบอ่อนและพืชที่เป็นไม้ดอกนะครับ เมื่อต้นพืชทุกชนิดโดนเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งเข้าทำลายนะครับเราลองใช้น้ำยาสูตรนี้กำจัดได้เลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนออยู่เป็นประจำและได้ประโยชน์มากเลยครับในการกำจัดเพลี้ยแป้งด้วยน้ำยาสูตรซึ่งเราทำขึ้นใช้เองนะครับสูตรนี้กำจัดเพลี้ยแป้งกำจัดมดให้ตายในทันทีลองดูได้เลยครับได้ผลดีมากเลยครับ